เว็บมะเขือเนี่ยเขาให้ไว้ถึง 86% superman ฉายแสงในจักรวาล DC แห่งใหม่นี้ที่มีเสน่ห์และมีชีวิตชีวา ภาพยนตร์เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าเครื่องแต่งกายที่ฉูดฉาดและพลังอันทรงพลัง แต่มีคำเพียงคำเดียวที่อธิบายภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ดีที่สุดนั่นคือความเป็นมนุษย์ ความหมายของการเป็นมนุษย์และความหมายของมันคือการพยายามทำดีที่สุดในทุกๆวัน ไม่ใช่ทุกคนจะสมบูรณ์แบบแต่แรกแม้แต่ superman เองก็ตาม และ james gun ก็ไม่ได้กลัวที่จะยอมรับความเสี่ยงต่อความเปราะบางของเขา เพราะสุดท้ายแล้ว superman ก็ไม่ใช่พระเจ้าในเวอร์ชันนี้ เฮ้ยผมชอบนะ สิ่งที่ผมกังวลตอนแรกอ่ะคือไอ้ความเป็นมนุษย์ความอ่อนแอบางอย่างของ superman มาถูกเอามาใช้เล่าเอามาใช้สร้างศัตรูในเรื่องบ่อยครั้งที่จะเอามาโจมตีจุดนี้ แต่เหมือน james gun พยายามที่จะเอาจุดเนี้ยมาเอามาเป็นจุดแข็งเว้ย คือไม่ได้ให้เขาแข็งแกร่งจากการที่แข็งแกร่งที่สุดในดาวโลกอยู่แล้ว แต่เอาความเป็นมนุษย์ที่ดูเหมือนจะอ่อนแอเดิมของ superman เนี่ยมาเป็นจุดแข็งที่ให้เขาขับเคลื่อนตัวเองได้เฮ้ยแม่งเป็นความ contrast ที่ประหลาดมาก ผมพูดผมยังงงเองเลยแม่งย้อนแย้ง แต่ว่าแม่งเจ๋งก็คือ เราจะได้เห็น superman ที่ไม่ได้พยายามจะใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อแก้ปัญหาทุกอย่าง แต่เอาความเป็นมนุษย์ที่หลาย ๆ คนมองว่ามันเป็นจุดอ่อนอะมาเป็นจุดแข็งของตัวเองเว้ยเดี๋ยวรอไปดูกันในโรงภาพยนตร์ละกันนะ